เจอป่าเห็ดผึ้งสีทองพี่น้อง ว่าพี่น้องข่อยสั่น <laughs> เออ ข่อยเห็นหลายดอกแล้วได้นี่ อ่ะ วางไว้นี่ก่อน พู้นน่ะ ตรงนั้นจุ่มหนึ่ง แล้วก็อันนี้ดอกหนึ่ง แล้วก็ตรงพู้นอีกจุ่มหนึ่ง เบิ่ง นี่ นี่ ดอกอ่อนๆ นี่ อุ้ย มันเป็นหนาม เอามือเข้าไปจั่งใด โอ้ อุ้ย ข่อยสั่น ข่อยสั่นพี่น้อง เห็ดผึ้งสีทอง นี่จุ่มนี่ใหญ่เลยนี่ เห็ดผึ้งเนย โอ้ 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 เจ็บ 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 หนามอันนี้ค่ะ หนามเบอร์รี่ กะบ่สมบูรณ์ปานใดเนาะ เพราะว่าสัมผัสดูแล้วตรงนี้มันจะแห้งๆ หน่อยๆ โอ้ นี่ ขึ้นมาก่อน โอ้ ข่อยสั่น <laughs> บ่คิดว่าจะมาเจอจุ่มเห็ดผึ้งที่อยากเจอ คิดว่า เออ เอาไว้ปีหน้าพุ้นเด้ เอาไว้ปีหน้าเฮาจะได้หาใหม่ว่าซั่น มาเจอปีนี้ หรือว่าทุกปีเฮาเจอ แต่ว่าเฮาบ่ฮู้จัก <laughs> ทุกปีเฮาเจอ เฮาบ่ฮู้จัก นี่ อันนี้สองดอกน้อยๆ โอ้ย ไปจ้ะพี่น้อง สั่น ฉันบ่คิดว่าจะได้เจอเห็ดผึ้ง ผึ้งเนยนี่ ไปจ้า ยังบ่เคยกิน ไปจ้า เดี๋ยวมาตัดขากัน มีคนขี่จักรยานผ่านมา มีคนขี่จักรยานผ่านมา โอ้ย ดอกน้อย ดอกน้อยนี่ เอาไป อุบซุ พี่อีก เอ๊ะ ดอกหนึ่ง โอ้ย หมุน หมุนป่าหนาม ป่าหนาม นี่ โอ้ย ได้แต่ดอกต้นบ่ได้ ไป พู้นนะ โอ้ย แฮงยัง เข้าไปอยู่ในป่าหนามเลิกแท้ <laughs> เอ้า โดนหนอนกินไม่เป็นไร กินไปเลย นี่ พู้น ดอกหนึ่ง ไปจ้า หาอีก รอบโพนนี่ละ รอบหนาม ไปจ้า